สวัสดีค่ะเปิ้ลแม่บ้านตุรกีนะคะ วันนี้เปิ้ลมากับโรตีบอยนะคะ แต่เป็นโรตีบอยอีกหน้าหนึ่งนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าโรตีบอยเขามีหลายหน้านะคะ อันนี้เป็น buttermilk boy นะคะฉ่ำเนยนะคะทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยนมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ยีสต์จะตวง 3/4 ช้อนชานะคะ ใครไม่มี 3/4 ช้อนชาใช้ครึ่งช้อนชากับ 1/4 ช้อนชานะคะ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายดีค่ะ จากนั้นแป้งทำขนมปังค่ะ คนหรือนวดจนหมดผงแป้งนะคะ สามารถนวดด้วยมือได้นะคะ แล้วเราก็สามารถนวดโดด้วยเครื่องทำขนมปัง เครื่องนวดแป้งได้นะคะเมื่อหมดผงแป้งแล้วนะคะเปิ้ลใส่เนยค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดต่อด้วยมือเลยนะคะ เวลานวดแป้งด้วยมือนะคะ หลังจากใส่เนยเปิ้ลจะบี้เนยกับมือก่อน ให้มือเนี่ยมันนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดมือตอนนวด ขยำเนยเข้าไปในแป้งค่ะ แล้วนวดเลยค่ะ ใช้สลับฟาดนะคะ จับยกฟาด ยกฟาดแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าจับเจอก้อนเนยก็บี้เนย ใช้มือบี้ไปเลยค่ะนะคะ จะขึ้นฟิล์มไวกว่าแล้วก็ จะหายแฉะไวนะคะ นวดจนขึ้นฟิล์มหรืออย่างน้อยแป้งจะต้องเนียนนะคะ นวดสลับฟาดไปเรื่อยๆนะคะ จนนี้แป้งร่อนออกจากโถดีแล้วนะคะ แล้วก็เนียนดี เนียนนุ่มมือดีนะคะ แป้งติดมือเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะที่อ่างผสมค่ะ ทาให้ทั่วค่ะกันติด เราจะพักแป้งนะคะอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ถ้าอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงนะคะ ถ้าอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะ ดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะ ปิดฝาเอาไว้นะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ โรยแป้งเล็กน้อยนะคะกันติด เดี๋ยวเราเอาออกมาแบ่งนะคะ 65 กรัมนะคะ 6 ชิ้น เมื่อแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ ไล่ลมนะคะ ครึ่งกลมนะคะ พักเอาไว้ ก่อนที่เราจะขึ้นรูปนะคะ เมื่อคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้ค่ะสักประมาณ 10-15 นาทีนะคะให้กลูเตนคลายตัวค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอามารีดขึ้นรูปกันนะคะรีดนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะรีดพอประมาณ กับด้านค่ะ ใส่เนยต้องใช้เนยแช่แข็งนะคะเนยเย็นๆแช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ จับจีบให้ดีนะคะปิดให้สนิทเลย นี่นะคะครึ่งเล็กน้อยค่ะให้ก้นเขาปิดสนิทดีนะคะ นะก้นจะต้องปิดสนิทดี แบบนี้นะคะ ก้นจะต้องปิดสนิทดีเนยจะได้ไม่ไหลออกมาระหว่างอบนะคะจากนั้นวางเรียงบนถาดอบค่ะ จากนั้นนะคะพักให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งรอบนี้อยู่ที่ประมาณ 40 นาทีนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอาจจะช้าหรือเร็วแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ เป็นเนยนิ่ม แบบนี้นะคะไม่แข็งแต่ก็ไม่ละลายนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ใครไม่มีน้ำตาลไอซิ่งสามารถใช้น้ำตาลทรายได้นะคะแต่ว่าต้องดูให้ละลายดีนะคะ นมผงค่ะ แป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะเนื้อจะหนืดๆประมาณนี้นะคะ เมื่อผสมเสร็จแล้วนะคะตักใส่ถุงบีบค่ะ เมื่อใส่ถุงบีบเสร็จแล้วนะคะพักเอาไว้นะคะถ้าบ้านใครอากาศร้อนนะคะสามารถเอาแช่ตู้เย็นได้นะคะเพื่อไม่ให้เนยละลายค่ะเมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะใส่ท็อปปิ้งนะคะด้านบนโดนะคะ วนเป็นก้นหอยนะคะให้ทั่วๆ เวลาเขาจะละลายเขาจะได้ เคลือบไปทั้งหมดนะคะ วนจากตรงกลางออกไปข้างๆนะคะ ท็อปด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะ ใส่ไว้ด้านบนๆนะคะ เพราะว่าหลังจากเขาละลายเนี่ยเดี๋ยวเขาจะละลายออกข้างๆนะคะ จากนั้นนะคะนำครบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ หอมน่าทานมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ